สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำตัว robot แบบ สอง แกนเนาะเป็นแกน X กับแกน Z ให้ดูเป็นแนวทางในการออกแบบนะครับ ก็คือเขาจะเคลื่อนที่ในแนวแกน X แล้วก็ทิ่มอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยลงไปในแนวแกน Z ครับ อันนี้คือเป็นแบบที่ลูกค้าเขาดีไซน์มานะครับ อันนี้ก็เป็นแบบที่ทางร้านเราดีไซน์ให้ใหม่นะครับ ก็เขาจะมีกล้องติดด้วยนะครับ แล้วก็ใช้บอร์ดเป็นบอร์ด Arduino Uno นะครับ อาร์ สาม แล้วก็ Shield cnc วี สาม นะครับ แล้วก็ step motor เอ่อ Driver เป็น a สี่ เก้า แปด แปด ครับ อันนี้ก็ print สาม ดี งานที่เราออกแบบไว้นะครับ เพื่อเอาไปใช้งานกับตัว robot นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ยิบย่อยนะครับ ที่เราใช้ในงานนี้นะครับ ก็มีพวก driver พวกน็อต พวกสกรู ฉาก step motor เนมา สิบเจ็ด อะไรเงี้ยครับ aluminium profile นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สอบถามกันมาได้เนาะ ราคาไม่ได้แพงนะครับ เราคิดราคาค่อนข้างถูกนะครับ ก็ทักทายเข้ามาได้ครับ งานเนียบๆสวยๆครับ อันนี้เราก็เอาแบบ สาม ดี ที่ปริ้นมาครับ มายึดกับตัวมอเตอร์ แล้วก็มายึดกับตัวโครงของชุดกลไกสไลด์นะครับ อันนี้ก็ประกอบชุดกลไกสไลด์ เพื่อจะไปวิ่งอยู่บนแนวแกน X นะครับ แล้วเราก็ใช้ตัวสายพานนะครับ สอง จี ที แบบเปิดนะครับ มาคล้องด้านบนเพื่อทำเป็นแนวการเคลื่อนที่ครับ ส่วนแกน Z เนี่ยก็ใช้สายพาน สอง จี ที เหมือนกันนะครับ ในการเคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับ อันนี้ก็โชว์ให้มันวิ่งเข้ามาชน limit switch นะครับ ทั้งสองจุด